แกาแฟเบลโซเป็นแกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพใส่ใจในทุกกระบวนการคัดสรรจากแกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปนไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลส,สเตอรอลใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลผสมผสานกับส่วนประกอบที่ลงตัวมากถึง29ชนิดไม่ว่าจะเป็น สารสกัดจากกระบองเพชรส้มแขกถัง,งเช่าทำให้รสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมกาแฟาเบลโซห่วงใยคุณมอบให้กับคนรักสุขภาพเช่นคุณนะคะโดยเฉพาะสายตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องบำรุงหนักมากๆเพราะว่าพี่พว่าทำงานหนักมากเลยนะคะถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการทีวีเจอแสงไฟหนักมากแต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำลายเราตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้ายันเข้านอน ตอนที่เรามีเวลาว่างก็คือโทรศัพท์ในการทํางาน,นะะในการในการดูสิ่งต่างๆที่มันเพลิดเพลินโทรศัพท์มีแสงสีฟ้าที่ทําลายสายตานหนักมากๆเชื่อว่าทุกคนต้องใช้โทรศัพท์ด้วยสายตาเสียนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยดูแลแบบพี่วนก็ได้นะคะเื็นกาแฟประจําตัวเลยนะคะบเบโซ่คอฟฟมีมากมายหลายเหตุผลที่ทําให้พี่วนต้องดืง่มเบสโซ่คอฟฟเพราะว่าบเบโซ่คอฟฟเนี่ยมีส่วนผสม ถึง29ชนิดกาแฟตัวนี้ใช้ย้าหวานนะคะไม่ทำลายสุขภาพดื่มทุกวันนะคะป้องกันและก็ฟื้นผูสายตาที่เสียาหายไม่ว่าจะเป็นวัยไหนทำงานอะไรถ้าคุณยังต้องเล่นโทรศัพท์อยู่คุณจำเป็นที่จะต้องดื่มเบโซ่กาแฟไม่ใช่ความลับของสายตาดีของพี่อ้วนนะเป็นเปิดเผยเ,เป็นกาแฟที่หลายๆคนในประเทศไทยดื่มกันอยู่แล้วแต่พี่อ้วนจะมาบอกว่าเบโซ่กาแฟเนี่ยดื่มทุกวันนะคะสายตาพี่อ้วนดี สวัสดีครับโจนาสแอนเดอร์สันนะครับวันนี้ผมมาเจอกาแฟใหม่นะครับเบลโซ f f e ฟที่เขาบอกว่า29 in 1พอดูข้างล่างผมหายห่วงนะฮะมันจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับจะใส่ความหวานจากธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับนอกจากนั้นยังมีสารสกัดมีวิตามินอะไรที่แตกต่างออกไปที่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับคราวนี้ทดสอบต้องชิมเลยครับนี่เลยฮะผมเตรียมเป็น ขั้วใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าเล็กๆผมไม่เป็นฮะผมเล่นใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับมาดูครับอืมกลมกล่อมจริงๆแล้วก็หวานพอดีพอดีและที่สำคัญหอมกาแฟมากๆแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับพอดีพอดีเลยครับผมว่าอันเนี้ยผมกล้าการันตีเลยนะครับถ้าหากว่ามองหากาแฟดีๆที่มีประโยชน์นะครับสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือ l บลโ Coffee นั่นเองนะครับลองดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสวัสดีครับวันนี้นะครับพวกมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสําหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็นไอเทมเด็ดห้ามพลาดเลยครับนี่นก็คือเบลโ Coffee นะครับ มีสารสกัดนะครับจากสมุนไพรถึง29ชนิดช่วยบำรุงเรื่องสายตานะครับแล้วก็ลดความดันโลหิตรวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับเพราะว่าจะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าเป็นตัวครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวนะครับแล้วก็ย่าหวานเราไม่ได้ใส่น้ำตาลอย่างี้ครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แบบว่าใส่น้ำร้อนนะครับใส่น้ำร้อนนะครับใส่น้ำร้อนปุ๊บแล้วเราก็แบบว่าฉีกแล้วก็ชงได้เลยนี่ครับว้าว ชอบมากอะไรที่มันง่ายๆนี่แล้วก็แบบว่าใส่เลยนะครับนี่แล้วก็ชงเลยเพราะว่าละลายง่ายนะครับแล้วก็รสชาติดีเวลาไปไหนนะครับก็พกพาสะดวกยิ่งแบบว่าเรามาต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไปต่างประเทศบางทีไปดื่มกาแฟแล้วมันไม่ถูกใจถูกจริตนะครับก็นี่เลยครับพวาจะชอบมากการดื่มกาแฟของเบสโซ่คอฟฟ่นะครับ ใครที่แบบว่ารู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยแรงนะครับก็เลยแบบว่าเพิ่มเสริมกําลังรวมไปถึงคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนี่หอ,อนะแล้วก็อยากจะแบบว่าควบคุมน้ําหนักด้วยนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสีนิดนึงลองดูสีนะครับนี่ความแบบว่าหน้าดื่มของเขานะครับเป็นอย่างไรนี่ไขมันเบาหวานคุมน้ําหนักนะครับลดการอ่อนเพลียเนี่อื รสชาติแบบมันโดนน่ะคนรักกาแฟแล้วแบบชอบดื่มกาแฟเวลาที่มันดื่มกาแฟที่ใช่และเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตานี่สำคัญมากเลยนะครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นการที่เราทํางานน่ะดูมือถือบ่อยๆหรือว่าเราต้องใช้สายตาเยอะๆตัวนี้ช่วยบํารุงสายตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโกเองมีปัญหานิดนึงมากกว่าคนอื่นคือพวกแบบว่าเข่าข้อหรือว่ากระดูกอะไรพวกนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทําให้เข่าข้อเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับนี่ แต่สําหรับบุงคนนะครับที่บอกว่าไม่ได้บอกว่าอยากจะดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เลือกดื่มกาแฟเราก็มีโกโก้ด้วยนะครับนี่เลยตัวโกโก้ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใช้คลีมนเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวเหมือนกันแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีผงโกโก้รวมไปถึงนะครับเมาตรฐานการผลิตเนี่ยก็ได้โรงงานมาตรฐานนี่ได้รับรองการผลิตจากอยอนะครับมีระบบป้องกันนะครับแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพจาก GMP HACCP จากหน่วยงาน BSI โรงงานผลิตแบบระบบนะครับ Clean Room มั่นใจห่วงใยสุขภาพด้วยกาแฟ d e l โซนะครับคือแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วที่เราแบบว่าได้ดื่มอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็าสามารถได้ให้เขาเป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ mm hmm. ดีก็เอามาฝากแค่นี้ Cheers สวัสดีค่ะทุกคนหลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่นะคะว่าลิต้ากินอะไรอยู่นะคะก็คือลิต้าเด็ยกินกาแฟนะคะตัวช่วยในการเบิร์นนั่นเองนะคะหลังจากที่ออกกําลังกายมาเนี่ยลิต้าก็จะกินกาแฟตัวนี้เลยนะคะก็คือกาแฟเบโซ่นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแพคเกจของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเพื่อหลายๆคนสนใจอยากกินบ้างนี่นะคะก็ะคือกาแฟเบโซ่ตัวนี้ที่ลิต้ากินเลยนะคะตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของการเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายนะคะยิ่งเรา ออกกาลังกายควบคู่ไปด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยเห็นผลไวมากๆเลยนะคะที่สาคัญเขาไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ําตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะกินแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะเป็นกาแฟที่ทําจากสมุนไพรถึง29ชนิดนะคะแล้วก็มีย่าหวานที่ให้ความหวานแทนน้าตาลอีกด้วยนะคะคืออยากจะบอกต่อเลยนะคะแล้วก็แฟนเนี่ยรสชาติอร่อยหอมหวานมากๆมาทานดีมากจริงๆนะคะอยากดูคนลองเลยนะอยาหุ่นดีนะคะผอมเพียวนะคะแบบไม่ต้องอดอาหารนะคะแบบไม่ต้องโยโย แบบปลอดภัยนะคะแนะนำเลยค่ะกาแฟเบรโซแล้ลองไปหาซื้อทานกันนะ